ฉิมพลีจะมหานามังสัพพลาพังภวิสติเถรสานุภาเวนะสทาโหนติปียังมะมะฉิมพลีจะมหานามังสัพพลาพังภวิสติเถรสานุภาเวนะสทาโหนติปียังมะมะฉิมพลีจะมหานามังสัพพลาพังภวิสติ เถรสานุภาเวนะสทาโหนติปิยังมะมะชิมพลีจะมหานามังสัพพลาพังพวิสติเถรสานุภาเวนะสทาโหนติปิยังมะมะชิมพลีจะมหานามังสัพพลาพังพวิสติเถรสานุภาเวนะสทาโหนติปิยังมะมะชิมพลี จะมาหานามังสัพพลาพังพวิสติเถรส,สานุภาเวนะสทาโหนติปิยังมะมะ